ก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่ผมในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ ในคลิปนี้เนี่ยผมก็จะมาอธิบายความสามารถของเซตอุปกรณ์ในเกมนี้กันนะ ก็อย่างที่เรารู้กันนะครับผมว่าอุปกรณ์ในเกมนี้เนี่ยเป็นอีกหนึ่งส่วนที่ค่อนข้างสำคัญนะครับ นอกจากมันจะช่วยเพิ่มค่าพลังต่อสู้ให้ตัวละครของเราที่ค่อนข้างมากแล้วเนี่ย มันก็ยังมีเซตโบนัสให้เราด้วยนะครับ ให้เราสามารถเลือกใช้ได้ว่าเราต้องการจะใช้เซตโบนัสตรงไหนหรือว่าอันไหนนะครับ ก็จากที่ผมนับดูเนี่ยมันจะมีทั้งหมด สิบสาม เซตโบนัสนะครับ แต่จะมีอยู่ สอง เซตที่มันซ้ำกัน หรือว่ามีความสามารถซ้ำกันนั่นก็คือเซตอัศวินแล้วก็เซตนักดาบนั่นเอง ก่อนอื่นก่อนที่เราจะไปดูพวกเซตความสามารถพวกนี้นะครับ เรามาดูวิธีการหาเจ้าอุปกรณ์พวกนี้กันดีกว่าว่า เราจะหาเจ้าอุปกรณ์พวกนี้เนี่ยได้จากไหนบ้างนะครับสำหรับวิธีการหาเซตอุปกรณ์นะครับ มันก็จะอยู่ในสำรวจนะครับผมสำหรับในสำรวจเนี่ยมันก็จะมีวิธีการหาอยู่ สอง อันสำหรับอันแรกนะครับก็จะเป็นท้าสู้ราชานะครับ คือถ้าเราเล่นไปสักพักเดี๋ยวไอ้ท้าสู้ราชาเนี่ยมันก็จะปลดล็อกออกมาสำหรับท้าสู้ราชาเนี่ยมันจะมีบอสอยู่ทั้งหมด สาม ตัวนะครับให้เราได้โจมตี ซึ่งในบอสแต่ละตัวนะครับมันจะ drop อุปกรณ์ สอง อันแรกที่แตกต่างกันออกไปนะครับ แต่ สาม อันหลังเนี่ยจะเหมือนกันนะ นั่นก็คือนักรบต่อสู้แล้วก็นักบวช ไม่ว่าเราจะตีบอสตัวไหนนะครับหรือว่าตีราชาตัวไหน มันก็จะ drop สาม อันหลังอย่างแน่นอนนะครับแต่ สาม อันแรกมันจะสลับกัน อย่างเช่นเจ้าตัวราชาใต้ดินมันก็จะ drop นักโทษลำลองนะครับ ถ้าเป็นราชาน่านฟ้านะครับก็จะ drop นักดาบแล้วก็มาเฟีย ส่วนเป็นราชาทะเลลึกมันก็จะ drop สายฟ้ากับเซตมัธยมนะครับ ส่วนอีกโหมดหนึ่งที่เราจะสามารถหาอุปกรณ์ได้เหมือนกันนะครับ นั่นก็คือหายนะบุกนะสำหรับหายนะบุกนะครับ ตรงนี้เนี่ยมันจะใช้พลังงานที่ค่อนข้างเยอะนะครับผมแต่ของที่ drop ได้เนี่ยมันก็จะ drop ได้เยอะเหมือนกันนะครับ ตัวอย่างที่ drop เราก็สามารถดูได้ตามนี้นะครับ และวิธีสุดท้ายนะครับที่เราจะสามารถรับเซตอุปกรณ์ได้เนี่ยมันจะอยู่ที่กิลนะครับผมอยู่ที่สำรวจ แล้วก็ท้าสู้กิลตรงนี้นะครับหรือว่าจะเป็นการตีบอสกิลนั่นแหละสำหรับการตีบอสกิลตรงนี้นะครับผมให้เราเข้าไปตีแล้วถ้าเราสามารถฆ่ามันได้ เราก็จะได้ของรางวัลที่จะเป็นเซตอุปกรณ์กลับมานะครับสามารถดูได้ที่พวกตรงนี้เลยนะครับผมว่ามันจะ drop เซตอุปกรณ์อะไรให้เราบ้างนะครับแต่ถ้าเราตีมันไม่ตายนะครับเราก็จะเป็นที่ต้องรอเวลาตรงนี้นะ ให้มันหมดลงนะครับมันก็จะทำการแจกของตาม damage ที่เราทำได้นะครับก็คร่าวๆสำหรับวิธีการหาก็จะเป็นประมาณนี้นะครับนอกเหนือจากนั้นก็จะเป็นการซื้อใน market แล้วก็ซื้อแบบสุ่มแล้วแหละครับผมก็เป็นว่าเดี๋ยวเราก็มาเข้าเรื่องของเรากันดีกว่านะครับนั่นก็คือการมาดูนะครับผมว่าเซตอุปกรณ์แต่ละเซตเนี่ยมันให้ความสามารถอะไรนะครับแล้วก็เหมาะกับตัวละครตัวไหนนะครับเริ่มกันที่เซตอัศวินกันก่อนนะครับสำหรับเซตอัศวินเนี่ยก็จะเป็นเซตที่ถ้าเราใส่ครบ สี่ เซตนะครับผมทุกๆ ครั้งที่เราโจมตีศัตรูหนึ่งรายเนี่ยมันก็จะสร้างโบนัสความเสียหายเป้าหมายเพิ่มขึ้น สิบเปอร์เซ็นต์นะครับมากสูงสุด สาม ชั้นนะครับนั่นก็คือ สามสิบเปอร์เซ็นต์และเป้าหมายหลักที่ได้รับการโจมตีเนี่ยก็จะได้รับโบนัส damage เป็นเท่าตัวนะครับก็คือเซตอัศวินเนี่ยผมมองว่ามันเหมาะกับตัวละครที่โจมตีแบบเป็น skill หมู่นะว่าจะเป็นตัวละครอย่างอะตอมิกซามูไรนะครับทัตสึมากิโกลเด้นบอลนะครับหรือว่าฟุบุกิหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครที่โจมตีแบบ สาม เป้าหมายนะครับไม่ว่าจะเป็นจักรพรรดิเด็กนะครับผมราชาใต้ดิน หรือว่าตัวละครที่มันโจมตีแบบหมู่นั่นแหละครับก็คือสามารถใช้เจ้าเซตนี้ได้หมดเลยนะส่วนตัวมองว่าเป็นเซตที่ดีนะครับแต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยเซตอัศวินอาจจะ drop ยากหน่อยนะครับต่อจากเซตอัศวินนะครับก็จะเป็นเซตชุดสูทนะครับสำหรับเซตชุดสูทเนี่ยเมื่อเราใส่ครบทั้ง สี่ เซตเนี่ย มันก็จะเพิ่มการสะท้อน damage ของตนเอง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมแล้วก็หลังจากการเคลื่อนไหวหรือว่าการโจมตี มันก็จะฟื้นฟู เอช พี ให้ตัวละครที่ใส่เซตนี้ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับส่วนตัวผมมองว่าเซตชุดสูทเนี่ยเหมาะกับตัวละครตัวหนึ่งมากๆเลยนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะนะครับที่มันมี skill ความสามารถในการสะท้อน damage อยู่แล้วนะครับและใส่เซตนี้ไปในอีกเนี่ยมันก็จะช่วยเพิ่มเปอร์เซ็นต์ในการสะท้อน damage เพิ่มขึ้นไปอีกด้วย แต่มันก็ไม่ได้เหมาะแค่ตัวละครสะท้อน damage อย่างอาชูราคาบุโตะนะครับตัวละครสายแทงหรือว่าตัวละครแนวหน้าตัวอื่นเนี่ยก็สามารถใส่ได้เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นแทงท็อปมาสเตอร์นะครับราชาทะเลลึกซูเปอร์ดาร์กชายหรือว่าพวกตัวละครที่มันเป็นสายต่อสู้ที่ยืนแนวหน้าเนี่ยเหมาะมากๆในการใส่เซตนี้นะครับส่วนต่อจากเซตชุดสูทนะครับผมก็จะเป็นเซตนักดาบนะสำหรับเซตนักดาบเนี่ยมันก็จะมีความสามารถซ้ำกันกับเซตอัศวินนะครับเพราะงั้นตัวละครที่ใช้ก็จะเป็นตัวละครแนวแนวเดียวกันเลยนะครับก็คือตัวละครที่โจมตีหมู่แล้วก็โจมตีสามตัวขึ้นไปเหมาะมากๆในการใช้เซตพวกนี้นะครับต่อจากเซตนักดาบนะครับก็จะเป็นเซตมาเฟียสำหรับเซตมาเฟียเนี่ยก็จะเป็นเซตที่เหมาะมากๆในการใส่ให้ตัวละครที่เราจะโจมตีเน้นโจมตีแค่ธรรมดานะครับจะไม่ใช้ skill เลยนะเพราะว่าเซตนี้นะครับเวลาเราใส่ครบสี่ สี่ชุดเนี่ยมันก็จะมีความสามารถที่ถ้าเราโจมตีธรรมดานะครับมันจะสร้าง damage โบนัสความเสียหายจำนวน damage ที่คิดได้เนี่ยก็จะคิดเป็น สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของพลังโจมตีของตัวละครที่เราใส่ให้นะครับก็เหมาะกับตัวละครที่มันโจมตีเป้าหมายเดียวแรงๆนะครับแล้วก็เป็นการโจมตีธรรมดาก็ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างราชาทะเลลึกจักรพรรดิเด็กนะครับหรือไม่ก็ตัวละครอย่างโซนิกนะก็เป็นตัวละครที่ถ้าใครต้องการจะใส่เซตนี้ก็แนะนำว่าให้คิดว่าเราจะไม่ใช้ skill ของเจ้าตัวละครตัวนี้เลยนะครับจะเน้นแค่โจมตีธรรมดาเท่านั้นต่อจากเซตมาเฟียนะครับผมก็จะเป็นเซตสายฟ้านะสำหรับเซตสายฟ้าเนี่ยก็จะมีความสามารถพิเศษถ้าเราใส่ครบสี่ชิ้นเนี่ยก็คือถ้าเราสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมมันก็จะทำการยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันนะครับก็คือเซตนี้เนี่ยเหมาะกับตัวละครที่โจมตีเป้าหมายเดียวแบบแรงๆนะครับถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะหรือไม่ก็เหมาะกับตัวละครที่มันโจมตีศัตรูแบบเป็นแนวตั้งนะครับก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างศัตรูที่โจมตีแบบเป้าหมายหลักแรงๆเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างเจ้าหน้ากากหวานราชาทะเลลึกนะครับหรือว่าตัวละครอย่างอาชูราคาบุโตะส่วนตัวละครที่โจมตีแบบแนวตั้งแรงๆเนี่ยก็จะมีตัวละครอย่างเจนอสราชาทะเลลึกนะครับแม็กสายฟ้าหรือไม่ก็จะเป็นพวกตัวละครอย่างสแน็คสปริงมัสแตงอะไรพวกนี้นะครับที่มันจะโจมตีแบบเป็นแนวตั้งแต่ถ้าใครจะใช้เซตสายฟ้าเนี่ยผมแนะนำว่าให้คุณไปใช้เซตต่อไปจะดีกว่านะครับสำหรับเซตต่อไปที่ผมพูดถึงเนี่ยก็จะเป็นเซตป่าเถื่อนนี่แหละครับก็คือเซตป่าเถื่อนมันจะมีโบนัสเหมือนกับเซตเจ้าสายฟ้านะตรงที่ถ้าเราสร้าง damage ต่อเป้าหมายหลัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมันก็จะทำการยิงศัตรูในแนวตั้งเดียวกันนะครับแต่เซตป่าเถื่อนเนี่ยมันจะมีโบนัสเพิ่มขึ้นมาอีกตรงที่อีกทั้งเป้าหมายหลักนะครับผมยังจะได้รับ damage โบนัสในจำนวนที่เป็นเท่าตัวอีกด้วยนะก็คือมันจะเพิ่ม damage แรงกว่าไอ้เป้าหมายหลักที่เราโจมตีนั่นแหละส่วนตัวละครที่ใช้ก็จะเป็นตัวละครในแนวแนวเดียวกันนะครับต่อจากเซตป่าเถื่อนเนี่ยก็จะเป็นเซตนักรบนะครับผมสำหรับเซตนักรบเนี่ยก็จะเป็นเซตยอดนิยมในช่วงเริ่มเกมเพราะว่ามันเป็นเซตที่ หาง่ายนะครับผมแล้วก็ option ของมันเนี่ยก็สามารถใช้ได้กับทุกตัวละครที่เราเน้นโจมตีนะครับเพราะ option ของมันก็คือการเพิ่มพลังโจมตีให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับคือเราจะเอาไปใช้กับตัวละครตัวไหนก็ได้นะครับที่เราต้องการให้เป็นตัวละครทำ damage ในช่วงต้นเกมเซตนี้ก็ใช้ค่อนข้างดีนะครับในช่วงต้นเกมเพราะว่ามันค่อนข้างหาง่ายนะครับต่อจากเซตนักรบนะครับก็จะเป็นเซตนักโทษสำหรับเซตนักโทษเนี่ยมันก็จะมีความสามารถตรงที่ถ้าเรานะครับผมติด cri นะครับหรือว่าตัวละครเราโจมตีติด cri เนี่ยมันจะเพิ่ม damage critical ทันทีนะครับ สิบห้าเปอร์เซ็นต์ คือเซตนี้เนี่ยก็จะเหมาะกับตัวละครที่เน้นการโจมตีแล้วติด cri นะครับหรือว่าจะเหมาะกับตัวละครที่ถ้า critical แล้วก็จะมีความสามารถต่างๆเพิ่มขึ้นมานะครับก็ถ้าให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กที่มันจะมี skill call นะครับหรือว่า skill leader นะที่ถ้าเราโจมตีแล้วติด cri ก็จะได้รับหลอดพลังงานหรือว่าหลอด ulti เพิ่มขึ้นมาให้ฝั่งเราอีกสองรอบนะครับก็เหมาะมากกับตัวละครจักรพรรดิเด็กหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างโซนิกนะครับที่ skill ulti ของเขาถ้าเราโจมตีติด cri นะครับผมมันก็จะเพิ่มโบนัสความเร็วให้ทั้งทีมทันทีนะครับก็คือจะไปช่วยเพิ่ม damage ตรง critical ให้สองตัวละครตัวนี้แต่ตัวละครที่สามารถใส่เซต critical ได้ก็ไม่ใช่แค่เฉพาะสองตัวละครตัวนี้นะครับจะเป็นตัวละครที่เราบิวให้มันมีอัตรา critical สูงๆนะครับก็สามารถมาใส่เจ้าเซตนี้ได้นะครับเพราะว่ามันจะบวกความเสียหาย critical ทันทีถึง สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ค่อนข้างสูงมากๆเลยต่อจากเซตนักโทษนะครับก็จะเป็นเซตต่อสู้นะสำหรับเซตต่อสู้เนี่ยก็คงจะไม่ต้องพูดอะไรมากนะครับเพราะว่าความสามารถของมันเนี่ยคิดว่าหลายคนก็น่าจะพอเข้าใจกันดีอยู่แล้วนะครับผมนั่นคือเพิ่มค่า เอช พี ของตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับเซตนี้ก็เหมาะกับตัวละครที่เราต้องการให้มันมี เอช พี สูงๆนะครับมากันที่เซตต่อไปนะครับนั่นก็คือเซตมัธยมเซตมัธยมเนี่ยก็ถ้าเราใส่เซตมัธยมครบสี่อันนะครับผมมันก็จะมีความสามารถขึ้นมาก็คือถ้าตัวละครของเราเนี่ยติดการต้านทานนะครับมันจะนำ damage ที่ได้รับ สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยมาฟื้นฟูเป็นค่า เอช พี ให้กับตนเองนะครับก็คือไอ้เจ้าเซตนี้เนี่ยมันเหมาะกับสองตัวละครในเกมเท่านั้นนะครับเพราะว่าตัวละครในเกมตอนนี้ที่มีเอฟเฟกต์ต้านทานเนี่ยก็จะมีแค่สองตัวละครนะครับนั่นก็คือตัวละครอย่างราชาทะเลลึกแล้วก็ซูเปอร์ดาร์กชายนะครับก็ถ้าไปใส่ตัวละครอื่นเซตนี้ก็จะไม่ทำงานนั่นเองนะเซตต่อไปนะครับก็จะเป็นเซตอย่างนักบวชนะครับความสามารถของเซตนักบวชเนี่ยก็จะเป็นการเพิ่มความเร็วให้ตนเอง สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับก็เอาไปใส่กับตัวละครที่เราต้องการที่จะเพิ่มค่าความเร็วได้นะครับเพราะว่าค่าความเร็วเนี่ยมันจะมีผลในการเล่นแบบ พี วี พี นะครับเพราะว่า พี วี พี กับคนอื่นเนี่ยมันจะวัดกันที่ความเร็วนะครับค่าความเร็วของใครที่เร็วกว่าก็จะได้โจมตีก่อนนั่นเองนะครับผมก็เป็นเซตที่ถ้าจะให้ผมแนะนำจริงๆก็ควรใส่กับตัวละครอย่างมูแมนไรเดอร์ก็ได้ว่ามูแมนไรเดอร์เนี่ยมันเป็นตัวละคร sup นะครับผมที่เราควรจะต้องออก skill ก่อนนะครับต่อจากเซตนักบวชนะครับก็จะเป็นเซตลำลองนะครับสำหรับเซตลำลองเนี่ยก็จะมีความสามารถตรงที่หลังจากที่เราเคลื่อนที่นะครับก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ หรือพูดง่ายๆเนี่ยหลังจากที่เราทำการโจมตีมันก็จะฟื้นฟูค่า เอช พี สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเซตนี้ก็จะเหมาะกับตัวละครสายต่อสู้หรือว่าสายที่ยืนแนวหน้านะครับผมที่เน้นถึกเน้นยืนนานๆนะครับก็ถ้าจะให้ผมยกตัวอย่างเนี่ยก็จะเป็นตัวละครอย่างแทงท็อปมาสเตอร์นะครับอาชูล่าคาบุโตะก็ใส่ได้นะครับซูเปอร์ดาร์กชายก็เหมาะมากๆสำหรับเซตนี้นะหรือไม่ก็จะเป็นตัวละครอย่างราชาทะเลลึกก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะครับว่าเซตฟื้นฟู เอช พี เนี่ยมันเหมาะกับตัวละครที่เราเอาไว้ใช้ในการยืนยื้อยืนนานๆใน พี วี พี ได้นะครับ และก็มากันที่ชุดเซตสุดท้ายนะครับนั่นก็คือชุดเดทนั่นเองสำหรับชุดเดทเนี่ยก็จะมีความสามารถเมื่อเราทำการโจมตีเป้าหมายหลักที่ติด debuff นะครับจะมีโอกาส ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่จะ Copy Effect นี้ให้แก่ศัตรูในแนวตั้งเดียวกันนะครับสำหรับชุดเดทเนี่ยผมก็มองว่าเหมาะกับตัวละครที่โจมตีแล้วก็ติด debuff เยอะๆนะครับยกตัวอย่างก็จะเป็นตัวละครอย่างจักรพรรดิเด็กนะครับผมราชาทะเลลึกราชาใต้ดิน ตัวละครอย่างโซนิกอะไรพวกนี้เนี่ยที่มันโจมตีแล้วก็จะมีการติด debuff เพิ่มขึ้นมานะครับก็เหมาะกับตัวละครพวกนั้นนะก็จะเป็นประมาณนี้นะครับสำหรับรายละเอียดของชุดเซตแต่ละชุดในเกมนี้นะครับที่ท่านผู้ชมจะสามารถไปเลือกใส่กันได้นะครับก็ลองดูนะว่าแต่ละเซตเนี่ยมันเหมาะกับตัวละครตัวไหนไปลองคิดกันดูได้เลยนะครับเพราะว่าตัวละครในเกมนี้เนี่ยมันก็มีตัวละครที่ค่อนข้างหลากหลายนะครับและที่ผมแนะนำมาเนี่ยก็จะเป็นการยกตัวอย่างเท่านั้นนะครับท่านผู้ชมสามารถนำไปประยุกต์ใช้ได้กับหลากหลายตัวละครที่ท่านผู้ชมมีอยู่ในทีมว่าแต่ละคนก็จะมีทีมที่ไม่เหมือนกันอยู่แล้วใช่ไหมล่ะครับเอาละคลิปนี้ผมก็จะขอจบไว้เพียงเท่านี้แล้วกันก็สำหรับใครที่ต้องการโหลดเล่นเกม One Punch Man The Strongest นะครับเดี๋ยวผมก็จะทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้ใต้คลิปแล้วกันเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบายนะครับ